ขอความเจริญในพระธรรมวินัยจงมีแด่ธรรมทายาททุกท่าน สิกขาบท ในส่วนของพระปาติโมกข์ที่จะพูดต่อจากนี้ไปก็เป็นหมวดที่สอง ว่าด้วยเรื่องของสังฆาทิเสส สังฆาทิเสสเนี่ยเป็นพระวินัยที่มีความสำคัญลำดับรองลงมาจากเรื่องของปาราชิก เพราะว่ามีโทษมีโทษหนักนะ ใครที่ต้องอาบัติเข้าแล้วเนี่ย แม้ไม่ถึงขนาดจะต้อง ขาดจากความเป็นภิกษุทันที แต่ก็ต้องโทษนะซึ่ง มีกระบวนการมีขั้นตอนในการปลงอาบัติหรือออกจากอาบัติเนี่ย ยุ่งยากมากนะ คำว่าสังฆาทิเสสโดยคำแปลนั้นแปลว่า อาบัติที่ต้องอาศัยสงฆ์ในกรรมเบื้องต้นและกรรมที่เหลือ ซึ่งก็หมายความว่าการที่จะพ้นจากอาบัติหรือการที่ปลงอาบัติได้เนี่ยกลับคืนสู่ความเป็น ภิกษุปกติได้ ก็ต้องอาศัยสงฆ์ก็คือว่ามีภิกษุตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปมาช่วยในการดำเนินการ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย จนกระทั่งถึงที่สุด พ้นจากอาบัติ การต้องอาบัติสังฆาทิเสสนั้นผู้ที่เมื่อต้องเขาแล้วเนี่ยจะให้พ้นได้ต้องไปอยู่กรรม การอยู่กรรม ก็คือการอยู่ในที่จำกัดบริเวณ เทียบได้กับโทษของการจำคุกนั่นเอง ในทางโลก การอยู่กรรมเนี่ย เมื่อเข้าไปอยู่แล้วก็ยังอยู่ในระเบียบวินัย แล้วก็ถอดยศปลดกระบี่หมดเลยคือหมายความว่าจะมีพรรษาสูงเท่าไหร่สิบพรรษายี่สิบพรรษาสามสิบพรรษา จะต้องกราบพระภิกษุทำความเคารพพระภิกษุที่แม้บวชใหม่ในวันนั้นนะ ซึ่งก็ต้องมีกระบวนการขั้นตอนรายละเอียดที่ต้องศึกษาอีกเยอะทีเดียว เพราะฉะนั้นสำหรับพระภิกษุผู้บวชใหม่ จึงจำเป็นจะต้องศึกษาแล้วก็ระมัดระวังให้ดีเพื่อจะได้ไม่ไปทำผิดทำพลาดเข้า เพราะเราบวชระยะสั้นนะ ถ้าหากว่าไปทำผิดทำพลาดอย่างนี้เข้าเนี่ย จะไป กระทำการอยู่กรรมออกจากอาบัติเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก อาบัติสังฆาทิเสสนั้นมีอยู่ทั้งหมดอยู่สิบสามข้อด้วยกัน จะอธิบายเรียงลำดับไปนะ ข้อแรก ภิกษุแกล้งทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนเว้นไว้แต่ฝันนะต้องอาบัติสังฆาทิเสส อธิบายความก็หมายถึงว่าก็คือการสำเร็จความใคร่ทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนไปเนี่ยด้วยความตั้งใจจงใจนะ ก็เป็นอาบัติสังฆาทิเสส เว้นไว้แต่ฝันนะเพราะว่าในขณะนั้นไม่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นะ ก็เป็นเหตุยกเว้นได้ ภิกษุที่เป็นต้นบัญญัติคือกระทำผิด ข้อนี้ครั้งแรกเลย ชื่อว่าพระไสยสกะ เรื่องก็มีอยู่ว่า พระไสยสกะเนี่ยเป็นผู้มากด้วยราคะ แต่ก็มีจิตศรัทธาอยากจะออกบวชบำเพ็ญสมณธรรม แต่พอบวชมาแล้วเกิดจิตกำหนัดกำเริบกามกำเริบทุกวันเลย จนกระทั่งต่อสู้กับกิเลสเนี่ยด้วยความกดดันนะ จิตใจที่จะบำเพ็ญสมณธรรมนั่งสมาธิเนี่ยทำไม่ได้เลยจิตใจฟุ้งซ่านตลอด อยู่ไปอยู่ไปด้วยความทนทรมาน ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ผอมเหลือง จนอยู่มาวันหนึ่งก็ไปพบเข้ากับพระอุทายี อยากให้จำชื่อนี้ไว้ให้ดีพระอุทายีเพราะว่า ทุกท่านจะได้ยินได้ฟังจนกระทั่งคุ้นทีเดียวเพราะพระอุทายีเนี่ยเป็นต้นเหตุของการบัญญัติพระวินัยเนี่ย มากมายเลยนะ ไปพบเจอพระอุทายีเข้าพระอุทายีก็ถามได้ความเข้า ก็เลยแนะนำว่า อ้าวทำไม ท่านทำอย่างนี้สิ ก็สำเร็จความใคร่ ทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนจะได้ปลดเปลื้องความกังวลนะปลดเปลื้องความเครียดความกดดันออกไป พระไสยสกะก็ย้อนถามว่าเออทำได้เหรอ เราเป็นพระเนี่ยทำอย่างนี้ได้เหรอ พระอุทายีก็ยืนยันบอกว่าทำได้สิเรายังทำเลย ก็เชื่อว่าพระอุทายีน่าจะพูดถูกเพราะบวชมาก่อน ก็ตั้งแต่นั้นมา พระไสยสกะก็กระทำอย่างนั้นมาตลอดนะความเครียดความกดดันที่เกิดจากกามราคะกำเริบก็หายไปนะ ฉันภัตตาหารได้นอนหลับ ก็เกิดความอ้วนท้วนสมบูรณ์อาการผอมเหลืองโซอดโซก็ก็หายไป จนทั้งพระภิกษุเพื่อนภิกษุทั้งหลายก็ผิดสังเกตนะ ก็เลยถาม พระไสยสกะก็เล่าให้ฟัง เพื่อนภิกษุพอทราบเท่านั้นแล้วก็ตำหนิติเตียนเลยว่า ท่านทำอย่างนี้ได้อย่างไรเป็นภิกษุที่ รับภัตตาหารเอามือที่รับภัตตาหารที่ญาติโยมถวายด้วยศรัทธาเนี่ยเอามากระทำผิดทำชั่วอย่างนี้เนี่ยไม่สมควรเลย แล้วก็ไปกราบทูลให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จึงได้ทรงบัญญัติพระพระวินัยข้อนี้ขึ้นมาว่าห้าม ทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน การปรับอาบัติสังฆาทิเศษข้อนี้เนี่ย นะ ก็มี องค์แห่งการปรับนะหรือองค์ประกอบว่า อย่างไรถึงเรียกว่า ผิด อาบัติสังฆาทิเศษข้อทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนนะ ประการแรก องค์แห่งการพิจารณาก็คือว่ามีความปรารถนาอยากจะให้น้ำอสุจิเคลื่อนนะ มีความตั้งใจจงใจเลยนะ ประการที่สองก็คือว่ามีความพยายามคือลงมือกระทำการลงมือกระทำเนี่ย แม้ไม่ได้ใช้ มือใช้ เพียงแค่ ยืนแอนเอวเฉยๆนี่ก็ถือว่าเข้าองค์ประกอบนะ ประการที่สามคือน้ำอสุจิเคลื่อน นะ แล้วก็มีจิตกำหนัดนะมีจิตกำหนัดยินดีถ้าครบองค์ประกอบทั้งสี่ประการนี้ถือว่านะเป็นอาบัติสังฆาทิเสสนะ ข้อนี้เป็นเรื่องที่ธรรมญาติพึงจะต้องศึกษานะสำหรับผู้ที่บวชใหม่ สังฆาทิเสสข้อที่สอง มีพุทธบัญญัติว่า ภิกษุมีความกำหนัดอยู่จับต้องกายหญิงต้องสังฆาทิเสส ก็อธิบายความได้ว่า ถ้าภิกษุมีความกำหนัดเนี่ยคือมี กามกำเริบอยู่ แล้วไปจับต้องกาย จับต้องกายของผู้หญิง กายนี้ก็หมายถึงว่ารวมความทุกส่วนของร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แม้แต่ปลายเส้นผมนะ ก็อยู่ในความนี้ด้วย และคำว่าหญิงนะก็หมายรวมเอาถึงตั้งแต่ เด็กที่แม้เกิดในวันนั้นนะ คือเป็นผู้หญิงเนี่ยแม้เพิ่งเกิดอายุวันเดียวนะ ก็ถือว่า อยู่ในองค์แห่งอาบัตินี้ด้วย ต้นบัญญัติข้อนี้ นะ ผู้ที่เป็นภิกษุต้นบัญญัติก็คือพระอุทายี พระอุทายีเนี่ยเป็นพระที่พูดเก่งมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะ ท่านก็ สร้างกุฏิไว้เนี่ยสวยงามน่าดูน่าชมสะอาดสะอ้าน เป็นที่เลื่องลือไปเลยใครใครใครๆก็อยากจะมาชมกุฏิของพระอุทายี จนอยู่มาวันหนึ่งก็มีสามีภรรยา หนุ่มหล่อสาวสวยอยู่คู่หนึ่งก็มา ชื่นชมกุฏิของพระอุทายีด้วย พระอุทายีก็ต้อนรับนะพาเดินชม สักพักหนึ่งก็ทำอุบายไปปิดประตูปิดหน้าต่างให้ ผู้ชายเดินขึ้นหน้าไปก่อนแล้วตัวเองก็ย้อนกลับมาทีหลัง เข้ามาข้างหลังของหญิงสาวที่เป็นภรรยา แล้วก็จับต้องอวัยวะ น้อยใหญ่ของนางเนี่ย แต่นางก็ไม่กล้าพูดมาเพราะด้วยความเกรงใจว่าเป็นพระเป็นสมณะ พอออกจากการชมกุฏิมาสามีก็ชื่นชมพระอุทายียกใหญ่ทีเดียวว่าโอ้กุฏิก็สวยมารยาทของเจ้าของก็ดีนะ ภรรยาก็บอกว่า มันมันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านบอกนะสิ <laughs> เนี่ยอะไรที่ท่านเคยจับนะ พระอุทายีก็จับเหมือนกันอย่างนั้นแหละ มันก็เลยเกิดความโกรธแล้วก็โจทย์ขานตำหนิติเตียนนะความก็ทราบถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จึงทรงบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ขึ้นมาว่า ภิกษุมีความกำหนัดอยู่ต้องจับต้องกายหญิงเนี่ยก็ถือว่าอาบัติสังฆาทิเสสนะ นี่องค์องค์แห่งการพิจารณาว่า อาบัติหรือไม่อาบัติเนี่ย ก็ดูว่าประการแรกก็คือว่า นะเป็นมนุษย์ผู้หญิงหรือเปล่าที่จับต้องนะ ถ้าไม่ใช่มนุษย์ผู้หญิง เป็นอย่างอื่นก็ไม่ถือว่าอยู่ในข่าย ประการที่สองคือมีความจงใจนะ มีความจงใจตั้งใจปรารถนาอยากจะจับ ประการที่สามก็ลงมือกระทำ ลงมือกระทำด้วย อากัปกิริยาต่างๆประการสุดท้ายคือมีจิตกำหนัดยินดี ถ้าครบ องค์แห่งอาบัติทั้งสี่ประการก็ถือว่า ต้องอาบัติสังฆาทิเสสนะ สังฆาทิเสส สิกขาบทที่สาม มีพุทธบัญญัติว่าภิกษุมีความกำหนัดอยู่ พูดเกี้ยวหญิง ต้องสังฆาทิเสส อธิบายความว่าการพูดเกี้ยวเนี่ย ก็ไม่ใช่เพียงแค่พูดธรรมดาทั่วไปหมายถึงการพูดพาดพิงเมถุนธรรม คือพาดพิงเรื่องของการร่วมสัมพันธ์ทางเพศ หรือว่าพาดพิงไปถึงอวัยวะทวารหนักทวารเบานะ ของเพศตรงข้าม อย่างนี้จึงจัดว่าเป็นการพูดเกี้ยว ที่เข้าข่ายของอาบัติสังฆาทิเสส แล้วหญิงคำว่าหญิงในสิกขาบทข้อนี้ก็ต่างจากสิกขาบทข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยถือว่าเพิ่งเกิดก็ใช่แล้วนะแต่ข้อที่สามนี่ ต้องเป็นหญิงที่ฟังรู้เรื่อง ในภาษาท่านเรียกว่ารู้เดียงสาก็คือ ฟังรู้เรื่องว่าพูดเกี้ยวว่าอะไรนะ เพราะฉะนั้นแม้บางทีรู้เดียงสาคือโตแล้วนะแต่ว่าเป็นชาวต่างชาติ นะแม้จะไปเกี้ยวอย่างไรเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าไม่เข้าข่ายของอาบัติสังฆาทิเสสแต่ก็อาบัตินะรองรองลงไปนะ ต้นบัญญัติของสิกขาบทข้อนี้ ก็พระอุทายีอีกนั่นแหละนะ ครั้งนี้พระอุทายีก็พาชมกุฏิอีก กุฏิของท่านก็เป็นที่ชื่นชมนะคนมาเที่ยวกันมากมายทีเดียว ก็มีอยู่กลุ่มหนึ่ง เข้ามาชมกุฏิของพระอุทายีนั่นแหละ แต่ว่าเป็นเป็นสมัยนี้ก็เป็น สาวซ่านะ คือไม่กลัวเกรงนะ พอพระอุทายีเห็นลักษณะอาการก็เลยพูดแย่พูดเกี้ยวพาราสีต่างๆนานา นะก็มีอยู่ในกลุ่มนั้นก็โต้ตอบกันไปสนุกสนานทีเดียว นะ แต่ปรากฏว่าที่มาด้วยก็มีบางคนที่รับไม่ได้กับอากัปกิริยาของพระภิกษุเป็นสมณะเนี่ยมาพูดเกี้ยวพาราสีพาดพิงเมถุนธรรมพาดพิงอวัยวะทวารหนักทวารเบาเนี่ย ไม่สมควรเลยนะ ก็เลยกล่าวติเตียนโพลธนาไปชาวบ้านก็ได้ยินก็ตำหนิกันใหญ่ ความทราบถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรง มีพุทธบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ขึ้นมา ก็เรียกพระอุทายีเข้ามาว่าทำจริงไหม พระพระอุทายีก็รับว่าเออทำจริงพอทำจริงก็ทรงตำหนิติเตียนโทษต่างๆนานา แล้วก็บัญญัติสิกขาบทขึ้นมาห้ามภิกษุ นะต่อจากนี้ไปห้ามกระทำผิดอย่างนี้อีก องค์แห่งการพิจารณาอาบัติข้อนี้นะ ก็มีอยู่สี่ประการด้วยกันคือ ประการแรก นะ ผู้ที่ถูกเกี้ยวเนี่ยเป็นหญิงผู้รู้เดียงสา แล้วก็ฟังรู้เรื่องนะ ประการที่สองมีภิกษุนั้นมีจิตกำหนัด นะคือกามราคะกำเริบ ประการที่สามก็ลงมือพูดเกี้ยว นะพูดเกี้ยวก็หมายถึงว่าพาดพิงเมถุนธรรมทวารหนักทวารเบาด้วย ประการที่สี่หญิงนั้นเข้าใจความหมาย นะ คือถ้าพูดไปแล้ว เสียงดังเขาฟังไม่ค่อยได้ยิน หรือเสียงเบาไปเขาเลยไม่ได้ยิน ก็ถือว่าไม่ครบองค์แห่งอาบัติสังฆาทิเสส